เสกให้สำเร็จใน เจ็ด วันไลน์นี้เพื่อคุณ สวัสดีครับ เอฟ ซี coachwanchai คุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ จิตจิตของมนุษย์เนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องนะครับมีช่วงเวลานะครับในการที่มันจะจดจ่อจดจ่อนะครับกับสิ่งที่ต้องการนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่างมั่นคงและต่อเนื่องเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วสิ่งนี้เนี่ยก็จะนะครับถูกดึงดูดเข้ามานะครับอุบัติขึ้นราวกับคุณเสกมันเลยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่สอดคล้องคือเป็นไปตามหลักของกฎของต้นเหตุและผลลัพธ์กล่าวคือเพราะคุณไปจดจ่อจิตกับบางสิ่งถ้าคุณจดจ่อจิตกับกาแฟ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 ได้ทั้งวันนะคุณลองนึกภาพนั้นดูว่าจิตนั้นมีการจดจ่อที่ยิ่งใหญ่มากจดจ่อได้เรื่องเดียวคือกาแฟนะครับคุณไม่ต้องห่วงในชีวิตของเขานะครับเขาจะได้พบเจอนะครับกาแฟนะครับประสบการณ์ของการเจอเจอกับกาแฟมากกว่าใครๆในเมื่อจิตมันเป็นเช่นนั้นปกติแล้วจิตมันจะตั้งมั่นไม่ค่อยได้นะครับมันจะมันจะชอบเหมือนเหมือนลิงมันว่องไวนะมันจะกระโดดไปคิดเรื่องนี้นิดนึงแล้วก็กระโดดไปเรื่องอื่นนะครับวันหนึ่งเป็นนะครับหมื่นหมื่นนะครับแสนแสนเรื่องใช่ไหมนั่นไม่ทำให้มันมีอำนาจใดๆนะครับมันก็เลยนะครับยังมีอนุวัตอนุภาพไม่พอแต่คนที่ฝึกจิตจริงๆเนี่ยก็คือต้องฝึกจิตที่จะสามารถเกาะอยู่กับอารมณ์เดียวสิ่งเดียวนะครับจิตเดียวสิ่งที่ต้องการสิ่งเดียวเนี่ยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวิร์กช็อปในคืนนี้เราถึงจะฝึกกันถึงเจ็ดวันนะครับ แท้ที่จริงแล้วเป็นการฝึกการโฟกัสนั่นเองนะครับและนั่นยังไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นในคืนนี้คุณจะได้ฝึกการจดจ่อใช่ไหมกับสิ่งบวกๆดีๆที่คุณปรารถนาที่คุณอยากจะได้นะครับมาตั้งนานแล้วนั่นมันเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมและนั่นยังไม่พอนะครับคุณยังต้องเรียนรู้นะครับในการจดจ่อนะครับกับสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมใครก็แล้วแต่ที่จดจ่อเก่งมากเลยสิ่งที่คุณต้องการถูกไหมถ้าเราไปจดจ่อกับสิ่งที่ไม่ต้องการใช่ใช่ไหมครับคุณก็ยิ่งเจอเจอมันเยอะขึ้นนะครับคุณกำลังเสกมันโดยไม่รู้ตัวสรุปแล้วเราไม่ได้จดจ่อนะครับสเปะสปะแต่เราเรียนรู้ที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ต้องการและจดจ่อเป็นยังไงนานพอนะครับจดจ่อให้นานพอครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับด้วยสาเหตุที่คุณทำอย่างนี้นะครับคุณก็จะได้ผลลัพธ์เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เลยนะครับคือคุณไปเช็คได้ใครที่จดจ่ออะไรครับใครที่จดจ่อช็อกโกแลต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 จิตเดียวของเขาคือช็อกโกแลตนะครับคุณไม่ต้องห่วงนะครับเขาจะได้กินมันนะครับเห็นมันเจอมันซื้อมันเรียกว่าเยอะกว่าใครๆนะครับถ้าใครที่จดจ่อสิ่งอื่นๆนะครับก็ลองนึกภาพดูแล้วกันว่าคนเราสามารถที่จะนะครับมุ่งจิตกับเรื่องอะไรบ้างอันนี้คือภาพที่อยากให้เข้าใจก่อนคราวนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่าพิธีกรรมเนี่ยง่ายๆเลยคุณคุณต้องการนะครับสิ่งง่ายๆดังนี้นะครับคุณต้องการกระดาษนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ต้องเป๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับประมาณสามคูณสามนิ้วหรือสี่คูณสี่นิ้วเนี่ยนะครับสักเจ็ดใบนะครับเพราะว่า คุณกำลังจะได้เรียนรู้การจดจ่อจิตใจนะครับเจ็ดวันคุณจะจดจ่อเจ็ดวันกับสิ่งที่คุณต้องการจะเสกขึ้นมาที่จริงแล้วมันมันทุกคนมีสิทธิ์ฝันนะครับพอร์ตพันล้านพอร์ตหมื่นล้านเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าพอร์ตพันล้านเนี่ยเริ่มต้นจากเงินแสนเชื่อไหมตอนแรกๆคนก็ถ้าเขาไปบอกใครนะครับว่าผมจะมีพอร์ตพันล้านทุกคนก็หัวเราะเยาะเขานะครับหาว่าเขาเพี้ยนบ้างแล้วนะอะไรก็แล้วแต่แต่ที่จริงแล้วพอร์ตพันล้านเริ่มต้นจากเงินแสนมีมาแล้วนะครับบางคนก็เริ่มเริ่มต้นจากเงินล้านนะครับแล้วก็เป็นพันล้านเพราะฉะนั้นคุณต้องการกระดาษนะครับสี ฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยสักเจ็ดใบนะครับอันนี้อาจารย์ทำมาคร่าวๆนะครับเจ็ดใบเพื่อที่แต่ละใบนะครับเราก็จะฝึกอาจารย์อยากให้คุณฝึกอะไรที่มันง่ายๆนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้เรียนรู้การจดจ่อจิตใจจริงๆเพราะเราต้องการปากกาหรืออะไรก็ได้ที่เป็นสีส้มในการเขียนนะครับบนกระดาษสีฟ้าก็จะมีคำถามตามมาทันทีนะครับว่าอ้าวปากกาสีดำได้ไหมปากกาสีแดงได้ไหมปากกาสีม่วงได้ไหมปากกาสีน้ำเงินได้ไหมและปากกาสีเขียวและอื่นๆนะครับเพราะปากกามีหลายสีมากคำตอบคือได้หมดสิ่งแรกก็คือคุณก็จะต้องมีนะครับกระดาษสักใบถูกไหม กระดาษหนึ่งใบนะครับจริงๆใหญ่กว่านี้ได้นะครับใหญ่กว่านี้ได้ กระดาษหนึ่งใบที่ใหญ่พอที่จะเขียนความปรารถนาของคุณลงไปแต่ว่ากฎแห่งการจดจ่อนั้นกฎแห่งการทึกทัก the law of assumption นั้นบอกว่าคุณห้ามทึกทักว่ามันจะเกิดขึ้นคุณต้องทึกทักว่ามันเกิดขึ้นแล้วฉะนั้นคุณต้องเขียนในประโยคนะครับที่เป็นปัจจุบันนะครับหรืออดีตเท่านั้นคุณไม่สามารถเขียนเป็นประโยคอนาคตได้คุณอาจจะเขียนลงไปนะครับว่าเช่นนะครับนะมีเงินฝากในธนาคารแล้วกันอาจารย์เขียนสั้นๆนะครับมีเงินฝากนะครับหนึ่งแสนบาทแล้วนี่เป็น super good style นะครับวิธีที่ดีมากๆนะครับฉะนั้นโอเคนะครับเราก็จะเริ่มต้นโดยการเขียนสิ่งที่ต้องการนี่สมมุติว่าเราต้องการนะเดี๋ยวลอกให้ดูนะฉันตอนนี้ อย่าไปดูถูกนะครับเงินฝากหนึ่งแสนบางคนเงินฝากหนึ่งแสนยังไม่มีจริงหรือจริงอืมอย่าไปดูถูกนะโอเคฉันตอนนี้นะฉันตอนนี้มีเงินฝาก หนึ่งแสน บาทแล้วคุณอาจจะเขียนอย่างอื่นได้นะครับแน่นอนว่าเมื่อคุณเขียนแล้วนะครับเพื่อให้เกิดการจดจ่อนะครับเราไม่สนใจสิ่งอื่นๆยกเว้นสิ่งนี้ใช่ไหมเราก็จะเอ่อเขียนวงกลมล้อมมันนะครับเขียนวงกลมล้อมมันนะครับตามเข็มนาฬิกานะครับดูอาจารย์เขียนนะครับนี่ครับโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าวงกลมนี้จะวงกลมสมบูรณ์แบบไหมคุณสามารถเขียนแบบ freehand ได้นะครับเขียนเส้นอิสระได้ฉะนั้นอาจารย์ก็จะทำให้ดูนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมก็ใช้ความตั้งใจนะครับลากเส้นนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเห็นไหม โอเคฉันตอนนี้ฉันตอนนี้ได้เกรด A วิชาภาษาอังกฤษแล้วฉันตอนนี้เป็นที่รักของคุณครูและเพื่อนทุกคนในชั้นเรียนแล้วฉันตอนนี้ได้เกรด สี่ วิชาภาษาอังกฤษแล้วคุณเข้าใจไหมว่ามนุษย์ทุกคนมีความปรารถนาถูกไหมช่วยกรุณานะครับตรงไปตรงมานะครับกับความฝันของคุณเขียนออกมาตรงๆนะครับไม่ต้องไปเซ็นเซอร์มันหรือไปดัดแปลงมันตราบใดที่มันไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่นนะครับกฎแรงดึงดูดนะครับแล้วก็กฎแห่งจักรวาลกฎแห่งจิตวิญญาณเนี่ยจะไม่มีทางช่วยคุณนะครับในการเขียนสิ่งที่มันเลวร้ายต่อคนอื่นนะครับอะไรเช่นตอนนี้คุณเอพังพินาศไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้เขียนไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับได้โปรดอย่าทำนะครับเอาอะไรที่บวกๆนะครับจดจ่อสิ่งที่บวกๆคุณคุณทำได้ใช่ไหมคราวนี้อาจารย์เนื่องจากว่าอาจารย์เนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยนะอยากจะให้คุณเนี่ยฝึกจริงๆนะครับขอให้คุณเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยเริ่มเลยตอนเช้าก่อนเที่ยงตอนเช้าก่อนเที่ยงให้คุณเขียนกระดาษใบนี้ขึ้นมาแน่นอนว่ามันมันคือลายมือของคุณนะ ฉันตัวนี้ไม่ได้เป็นเป็นคนอื่นนะเป็นตัวคุณขั้นตอนต่อไปนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็คือคุณสามารถนะครับหานะครับน้ำมันมะกอกนะครับแล้วใส่เกลือนะครับใส่เกลือชนิดที่ไม่มีไอโอดีนนะครับเหยาะลงไปนิดหนึ่งคุณสามารถใช้น้ำมันมะกอกได้ปนอันนี้อาจารย์เอาน้ำมันมะกอกใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะครับและแน่นอนว่าใช้นิ้วชี้ของมือที่ถนัดนะครับแตะนะครับแล้วเจิมไปที่สี่มุมนะครับบริเวณนี้นะครับเจิมลงไปบริเวณนี้นะครับตรงนี้ที่อาจารย์เขียนเนี่ยก็คือเราเจิมด้วยมันน้ำมันมะกอกผสมเกลือนะครับขั้นตอนนี้ไม่ทำก็ได้ทำได้ก็ดีโอเคเพราะฉะนั้นกระดาษอาจารย์นี่ก็ยังดูแห้งๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมโอเคอาจารย์จะนะครับแตะนะครับแตะนะครับแล้วเจิมนะครับเดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามันจะมีความชื้นขึ้นมานะครับอ่า คุณเห็นหรือยังว่าอาจารย์เจิมนะครับเจิมกระดาษใบนี้ด้วยน้ำมันมะกอกนะครับผสมนะครับผสมเกลือเรียบร้อยผสมเกลือไปเล็กน้อยแล้วเจิมเลยเห็นไหมชัดเจนนะ
เอาใกล้ๆหน่อยค่ะชัด
ว้าวก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับถ้าในกรณีนะครับคุณมี perfume นะครับน้ำหอมนะครับซึ่งของอาจารย์นะครับอาจารย์จะมีนะครับน้ำหอมพิเศษของอาจารย์เองปรุงเองนะครับ เราก็จะฉีดลงไปนะครับที่กลางกระดาษนะครับมันก็จะชื้นๆอีกเหมือนกันสามครั้งขั้นตอนนี้ไม่ทำก็ได้โอ้โหหอมมากตอนนี้นะครับกระดาษของอาจารย์นะครับได้รับการนะครับนะครับ เอ่อเร่งให้ขลังมากขึ้นนะครับหอมฟุ้งไปหมดแล้วครับโอเคนี่เป็นกระดาษอย่างนี้นะครับแล้วเอากระดาษใบนี้นะครับวางวางไว้นะครับวางไว้นะครับบนโต๊ะทำงานของคุณวางไว้อย่างนี้นะครับวางบนโต๊ะทำงานของคุณโอเคไหมคราวนี้น้ำหอมก็ฉีดแล้วถ้าคุณมีเทียนสีส้มเป็นสีที่ดีที่สุดแต่ถ้าไม่มีให้ใช้สีขาววางเทียนไว้นะครับคราวนี้พอจุดเทียนแล้วใช่ไหมครับก็เทียนไปวางไว้ตรงกลางกระดาษเลยนะครับทับกระดาษไว้ตรงกลางตอนนี้อาจารย์เอากระดาษเอาเทียนทับกระดาษของอาจารย์ไว้แล้วตรงกลางเลยนะครับ เอาสองมือโอบไว้ครับเอาสองมือโอบไว้นะครับแล้วท่องคาถาสามรอบคาถาคาถานี้นะครับท่องเป็นภาษาอังกฤษก็ดีถ้าภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ภาษาไทยนะครับเหนือแสงนี้อำนาจเข้ามานำพาสู่ฉันสิ่งที่ต้องการถูกช่วยเหลือโดยเทพอพอลโลและในนามของเขาเพราะฉันจุดไฟเปลวไฟที่มีเวทมนต์โอเคเมื่อคุณท่องมนตราที่อาจารย์บอกคุณแล้วนะครับสามรอบนะครับให้คุณนะครับนั่งสมาธิประมาณสัก หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับหลับตานะครับ แล้วให้นึกคิดว่าฉันตอนนี้มีเงินฝาก หนึ่งแสน บาทแล้วให้คุณเชื่อนะครับให้คุณรู้สึกแบบสำเร็จแล้วนะครับประมาณสัก สองถึงสาม นาทีพอจบแล้วนะครับฟังดีๆนะครับให้คุณดับเทียนโดยไม่ใช้ปากเป่านะครับคุณก็ใช้มือปัดได้นะครับโอเคดับเทียนไปนะครับมีควันขึ้นมาเอาเทียนออกเนื่องจากคุณทำก่อนเที่ยงใช่ไหมครับกระดาษใบนี้นะครับจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณตลอดทั้งวันถ้าคุณออกไปนอกบ้านพกไปด้วยตลอดทั้งวัน และมีโอกาสเมื่อไหร่ ให้รู้สึกว่าได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับทั้งวันนะครับจดจ่อเรื่องเดียวฉันตอนนี้มีเงินฝากหนึ่งแสนบาทแล้วกลางวันไปแล้วตกกลางคืนนะครับเอามาใหม่ครับจุดไฟครับมาทับใหม่ Beyond this life the power come to bring to me the needed sum aided by Apollo and in his name because I burn this magic flame ท่องไปสามครั้งนะครับและนะครับเตรียมถังขยะไว้นะครับแล้วเผากระดาษใบนี้นะครับให้มอดไหม้ไปให้หมดเมื่อเผาเรียบร้อยแล้วนะครับเผามอดไหม้ไปแล้วนะครับดับเทียนพรุ่งนี้นะครับทำแบบเดิมเป๊ะเลยนะครับอีกหกวันติดต่อกันเป็นเจ็ดวันแปลว่าตอนเช้านะครับเอากระดาษใบใหม่มาเขียนแบบเดิมนะครับสร้างค่อยๆคำชั้นตอนนี้มีเงินฝากหนึ่งแสนบาทแล้วเขียนวงกลมล้อมนะครับเจิมสี่มุมให้เรียบร้อยนะครับจุดเทียนนะครับไล่เวทมนต์แล้วก็ดับเทียนเอากระดาษใบนี้ติดตัวไว้ทั้งวันมีเวลาว่างเมื่อไหร่คิดอย่างเดียวคิดความคิดเดียวนะครับฉันตอนนี้มีเงินฝากหนึ่งแสนบาทแล้วคิดความคิดเดียวตกกลางคืนเอากลับมาครับเอากลับเอาที่คุณติดตัวไปเอากลับมาเอานี้ตั้งจุดเทียนใหม่ไล่เวทใหม่กลางวันเมื่อดับเทียนแล้วพกติดตัวไปเรื่อยๆกลางคืนมาจุดเทียนใหม่ไล่เวทแล้วเผาทิ้งทำแบบนี้เจ็ดติดต่อกันเจ็ดวันเจ็ดคืนคุณก็จะเผากระดาษไปเจ็ดใบนี่คือสิ่งที่คุณสามารถนะครับเรียนรู้ได้ในการที่จะเสกให้สำเร็จภายในเจ็ดวันโปรดนะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับโดยเฉพาะใน YouTube นะครับช่อง YouTube ของอาจารย์ด้วยก็อย่าลืมติดตามแล้วกันคืนนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ Good night ครับทุกคนสวัสดีครับ